อ้าวมาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Benz ปี หนึ่งสองนะจ๊ะ ตัวท็อปสุด นะครับ ซันรูฟ นะครับ ซันรูฟ ตัวท็อปสุดนะจ๊ะ เบาะอุ่นเบาะเย็น นะครับ ตัวท็อปสุดเลย นะจ๊ะสามจอ นะ ครบครัน แอร์หลังสามจอ มีจอครบเลยนะ สีดำด้วย เบนซิน ตัวนี้ เป็นเอ่อ ท็อปสุดนะครับ เป็นห้าเกียร์อยู่ E สองห้าศูนย์ นะ นะครับ เอ เอ็ม จี ครบ นะครับ รถมาก็เดิมๆเลย ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวก็ล้างก็ตั้งขายได้เลยนะรถสภาพดี ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะ ล้างขัดสีตั้งขายได้เลย เอ เอ็ม จี เรียบร้อยครบทุกอย่าง นะครับ ล้านเก้าหมื่นนะ ตั้งไว้ก่อนล้านเก้าหมื่นนะครับ สนใจมาดูได้รับเทิร์นรถด้วย สวัสดีครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Harrier นะครับ รถขายดี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นไงเบาะดำสีดำปีศูนย์สี่จะไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนได้ นะครับ ขายอยู่สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาท จัดได้สักประมาณสักสามห้า นะ นะดาวนิดนึง นะครับสำหรับรถ สวยๆแบบนี้ นะครับก็ต้องมีดาวนิดนึง ล้อเดิมโตโยต้าเลยนะครับ เครื่องสามพันนะจ๊ะ นะครับรถ หล่อไฮโซอีกรุ่นหนึ่งที่ เมื่อก่อนนิยมใช้กันมากเลยนะเมื่อก่อนตอนปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์นะขายดีเทน้ำเทท่านะ นะครับก่อนที่จะมาเป็นเอาผาด นะ นะรุ่นนี้ดารงดาราใช้กันเยอะแยะไปหมดนะครับ พอ ออกกันแบบโอ้โหตัวนั้นสามล้านกว่าใช่ไหมตัวนี้สามล้านกว่า ดูดิ ตอนนี้เหลือสี่แสนกว่าบาท <laughs> ถูกๆนะครับ เครื่องสามพันใหญ่นิดนึงแต่ก็ อย่างว่านะรถออกงาน หล่อๆมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะใช่ไหม มันก็ต้อง กินน้ำมันกันนิดนึง นะครับ แต่ช่วงนี้น้ำมันยังไม่แพงยังขับได้ นะครับยังขับได้อยู่นะครับ เบาะเบอะสวยพร้อมใช้นะครับ สี่แสนกว่าบาทราคาลงเรื่อยๆ คันนี้ถือว่าลงค่อนข้างเยอะละ จัดไฟแนนซ์สักสามแสนห้านะดาวหน่อยหนึ่ง รถสวยเดิมๆขับดีเบนซิน อาร์ เอ็กซ์ สามร้อยนะครับ ทะเบียน ทะเบียนกี่บาทไม่รู้ <laughs> นะ ทะเบียนกี่บาทไม่รู้นะรถสวยๆพร้อมใช้นะยังไงมาดูกันได้นะจ๊ะ